สวัสดีค่ะนักเรียน ในสัปดาห์นี้นะคะ เราก็จะมาเรียนเกี่ยวกับเรื่องตัวเลขนะคะ ต่อเนื่องจากสัปดาห์ที่แล้ว สัปดาห์ที่แล้วนะคะ เราเรียนเกี่ยวกับเรื่องตัวเลข 11 ถึง 20 ใช่ไหมคะ มีนักเรียนคนไหนที่สามารถท่อง 11 ถึง 20 ได้แล้วบ้างเอ่ย ถ้ายังท่องไม่ได้นะคะ นักเรียนต้องขยันฝึกนิดนึงนะคะ ทีนี้เราลองมาทบทวนเรื่องตัวเลขกันก่อนแล้วกันเนาะ เริ่มตั้งแต่ เลข 11 ถึง 20 นะคะ เดี๋ยวเรามาดูที่หน้านี้กันก่อนนะ ในหน้านี้นะคะ นักเรียนก็จะมองเห็นเป็นตัวเลข 11 ถึง 20 เดี๋ยวนักเรียนมาออกเสียงตามคุณครูนะคะ เริ่มตั้งแต่เลข 11 เลยนะคะ 11 11 12 12 13 13 14 14 15 15 16 16 17 17 18 18 19 19 20 20 แล้วมีนักเรียนคนไหนจำได้บ้างคะว่าหลักการจำนะคะ ถ้าเห็นคำคำนี้นะคะ อยู่ตรงเลขนะคะ แสดงว่าต้องเป็นตัวเลข อยู่ระหว่างเลขอะไรถึงเลขอะไรคะ คำนี้นะคะที่คุณครูถามก็คือ teen นะคะ ตัว e 2 ตัวอยู่ติดกันนะคะ เท่ากับสระ e นะตัว t เท่ากับ t เป็นเสียงเหมือนทอทหารใช่ไหมคะ t e n นะคะ ก็จะเป็น teen 13 ตัวเลขที่ลงท้ายด้วย teen นะคะ ก็จะมีตั้งแต่เลข 13 ถึงเลข 19 นะคะ เพราะฉะนั้นถ้านักเรียนนับ 1 ถึง 10 ได้นะคะ ก็จะช่วยให้จำตัวเลข 11 ถึง 20 เนี่ยได้ดีขึ้นด้วยนะคะ ขยันฝึกนิดนึงนะ ต่อไปค่ะ เราไปดูที่หน้าที่ 11 ในหนังสือเรียนนะคะ ข้อที่ 7 กันเลยค่ะ ในข้อที่ 7 นะคะ จะเป็นคำพูดของเด็ก2คนนะคะ ที่นักเรียนจะต้องเรียนรู้แล้วก็ฝึกพูดนะ ก็คือ เด็กคนนี้นะคะพูดก่อนว่า How many crayons are there? How many crayons are there? หมายถึงคำว่า crayons นะคะ หมายถึงสีเทียน แล้วก็ถ้าคำถามขึ้นต้นด้วยคำว่า how many นะคะ เป็นการถามถึงจำนวน จำนวนของอะไรก็ขึ้นอยู่กับคำที่ตามหลังมานะคะ อย่างเช่น ถ้าอันนี้เป็นคำว่า crayons ก็คือจำนวนของสีเทียน ส่วนคำว่า are there นะคะ are there หมายถึงมี เพราะฉะนั้นคำถามนี้นะคะก็จะมีความหมายว่า มีสีเทียนจำนวนเท่าไหร่นะ ทีนี้เวลาตอบนะคะ ตรงนี้เป็นคำว่า are there เวลาเราตอบเราจะตอบว่า there are สลับกันนะคะ ถ้าเป็นคำตอบนะคะ จะต้องเอาคำว่า there มาก่อนแล้วก็ตามด้วย are ก็จะเป็น there are จากนั้นตามด้วยจำนวนค่ะ จำนวนของสีเทียนนะคะ ซึ่งในภาพนี้มีกี่อันไม่รู้นะคะ แต่ว่าตรงนี้นะคะเขาเขียนคำว่า there are 15 15 คือเลข 15 นะคะ มีจำนวน 15 อะไร 15 คะเขาถามถึงสีเทียน เขาถามถึง crayons ใช่ไหมคะ เราก็เอาคำว่า crayons มาต่อท้าย ต่อจากจำนวนเลขจำนวนนะคะ ก็จะเป็น there are 15 crayons นะคะ ก็จะมีสีเทียน 15 อันนะคะ โอเค อันนี้เป็นคำถามที่การถามเกี่ยวกับจำนวนนะคะ นักเรียนเดี๋ยวคุณครูจะมีให้นักเรียนได้ฝึกพูดฝึกอ่านนะ ไปดูหน้าต่อไปกันก่อนเลยค่ะ หน้าต่อไปนะคะก็คืออยู่ในหน้าที่ 12 ข้อที่ 1 ตรงนี้นะคะเขาให้นักเรียนนับจำนวนของสิ่งของนะคะ อย่างเช่นภาพที่ 1 เป็นภาพเก้าอี้ มีเก้าอี้กี่ตัวนะคะ ภาพที่ 2 เป็นกระเป๋านะคะ นักเรียนนับจำนวนแล้วนับได้เท่าไหร่นะคะ สมมุตินักเรียนนับกระเป๋าได้ 10 ใบ นักเรียนก็ต้องมองหาว่าตัวหนังสือตัวไหนนะคะที่หมายถึง 10 นะคะ อันนี้คือแค่ยกตัวอย่างนะ แต่นักเรียนต้องนับอีกทีนะคะ โอเค เรามาดูรูปภาพก่อนนะคะว่าภาพที่ 1 เป็นภาพของอะไร แล้วภาษาอังกฤษออกเสียงว่าอย่างไรนะคะ ภาพที่ 1 เก้าอี้ ภาษาอังกฤษก็คือ chairs chairs เราเติม s เพราะว่ามีเก้าอี้หลายตัวนะคะ ต่อไปค่ะ ข้อที่ 2 กระเป๋านักเรียนภาษาอังกฤษก็คือ school bags school bags อันที่ 3 ยางลบนะคะ erasers erasers อันที่ 4 เป็นสมุดนะคะ ก็คือ notebooks notebooks แล้วก็อันที่ 5 ก็คือสีเทียนนะคะ ก็คือ crayons crayons ทีนี้ด้านล่างตรงนี้นะคะ จะเป็นคำศัพท์เกี่ยวกับตัวเลขนะ นักเรียนก็ถ้านักเรียนยังอ่านไม่ได้จำไม่ได้ก็กลับไปดูหน้าที่คุณครูสอนเมื่อสักครู่นี้นะคะ ที่เป็นตัวเลข 11-20 แล้วก็จัดการจับคู่โยงเส้นเลยนะคะ และในข้อถัดมานะคะ ในข้อที่ 2 อันนี้ก็ง่ายค่ะ ตรงนี้เป็นตัวเลขอาราบิกนะคะ ด้านล่างเป็นคำศัพท์เกี่ยวกับตัวเลข นักเรียนก็แค่จับคู่โยงเส้นนะคะ อย่างเช่น 18 นะคะ ภาษาอังกฤษคือคำว่า 18 แล้วคำไหนคือคำว่า 18 นะคะ นักเรียนก็เมื่อหาเจอแล้วก็โยงเส้นจากเลข 18 นะคะ ไปหาตัวหนังสือ ที่ถูกต้องเลยนะคะ ดูข้อต่อไปนะคะ ในข้อถัดมานะคะ ในหน้าที่ 13 หน้าที่ 3 นะคะ ก็จะมีภาพเด็ก2คนนะคะ เขาคุยกัน เด็ก ที่ใส่หมวกสีเขียวนะคะ พูดก่อนว่า look คำว่า look ไม่ได้หมายถึงให้ยืนขึ้นนะคะ นักเรียน look หมายถึงว่าดูนี่สินะคะ แล้วก็เขาถามต่อว่า how many pens are there? How many pens are there? ลืมหรือยังคะ เมื่อตะกี้คุณครูสอนว่าคำถามที่ขึ้นต้นด้วยคำว่า how many เป็นการถามถึงจำนวนของสิ่งของ เขาถามถึงจำนวนของสิ่งของอะไร ก็คือคำที่ตามหลังมาค่ะ ก็คือสิ่งนี้ คืออะไรคะ pens ปากกา ใช่ไหมคะ มีปากกาจำนวนเท่าไหร่ เด็กผู้หญิงคนนี้ก็เลยตอบว่า there are 20 pens. There are ก็คือมีนะคะ 20 คือเลขอะไรคะ 20 20 นะคะ แล้วก็ตามด้วยคำว่าปากกานะคะ ก็จะมีความหมายว่ามีปากกา 20 ด้ามนะคะ There are 20 pens ทีนี้ เด็กผู้หญิงคนนี้เป็นคนถามบ้างนะคะ เขาถามว่า look ดูสิ how many books are there? How many books are there? เด็กผู้หญิงคนนี้ถาม ถึงจำนวนใช่ไหมคะ how many จำนวนของอะไรคะ จำนวนของ books books หมายถึงอะไรคะ หมายถึงหนังสือใช่ไหมคะ มีหนังสือจำนวนเท่าไหร่ เด็กคนนี้ก็เลยตอบว่า there is one book.
One ก็คือ 1 book ก็คือหนังสือนะคะ มีหนังสือ 1 เล่มนะคะ ตามภาพที่นักเรียนมองเห็น แต่ความแตกต่างมันอยู่ที่ถ้าเราพูดถึงสิ่งของนะคะ มีหลายอัน มีมากกว่า 1 อันนะคะ เราจะใช้คำว่า there are แต่ถ้าเกิดมีอันเดียวเหมือนมีอันนี้นะคะ มีหนังสือแค่ 1 เล่ม เราจะใช้คำว่า there is นะคะ there is แล้วก็อันนี้เป็น there are นะคะ มันก็จะแยกใช้นะคะว่าขึ้นอยู่กับเราพูดถึงสิ่งของอันเดียวหรือหลายอันนะ แต่ความหมายเหมือนกันค่ะ หมายถึงมีนะคะ และในข้อที่ 4 นี้นะคะ นักเรียนตรงนี้โจทย์เขาบอกว่า look at the pictures ให้มองดูที่รูปภาพนะคะ จากนั้นก็คือให้ ask and answer ให้ถามและก็ตอบนะคะ ถามและก็ตอบแบบไหน แบบที่เด็กสองคนเมื่อสักครู่นี้นะคะ เขาคุยกันนะคะ อันนี้นักเรียนจะต้องเขียนลงในสมุดให้คุณครูนะคะ โดยใช้คำถามว่า how many เดี๋ยวคุณครูจะทำให้ดูเป็นตัวอย่างนะคะ วิธีการถาม แล้วนักเรียนก็จะต้องเปลี่ยนแค่ตรงจุดไหนแค่นั้นเองนะคะ ไปดูตัวอย่างวิธีการเขียนลงในสมุดกันเลยค่ะ ในข้อที่ 4 นะคะ จะมีรูปภาพอยู่ทั้งหมด 6 ภาพใช่ไหมคะ ทีนี้นักเรียนก็จะต้องทำให้คุณครูทั้งหมด 6 ข้อนะ แต่ว่าแต่ละข้อนักเรียนจะต้องเขียนทั้งประโยคคำถามและประโยคคำตอบ คุณครูจะทำข้อที่ 1 ให้ดูเป็นตัวอย่างนะคะ เราก็เขียนข้อ 1 แล้วก็ทำเป็นคำถามก่อน คำถามที่ถามเกี่ยวกับจำนวนนะคะ จะต้องขึ้นต้นด้วยคำว่า how many how many ก่อนเลยนะคะ จากนั้นในรูปภาพที่ 1 เป็นภาพปากกานะคะ เราก็จะต้องเขียนคำว่าปากกาภาษาอังกฤษลงไปก็คือคำว่า pen และต้องเติม s ด้วยนะคะ อยู่ในประโยคคำถามนะคะ ต้องเติม s ทุกครั้ง จากนั้นก็ตามด้วยคำว่า are there นะคะ are there หมายถึงมีนะคะ แล้วก็ใส่เครื่องหมายคำถามแบบนี้นะ ต่อไปค่ะคำตอบนะ เวลาตอบนะคะ ปากกาเรามีกี่ด้ามคะ นักเรียนลองนับให้คุณครูหน่อยค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 มีปากกา 10 ด้าม เราก็จะพูดเป็นภาษาอังกฤษว่าเอาคำว่ามีมาก่อนนะคะ ก็คือคำว่า there are there are หมายถึงมี แล้วก็มี 10 ใช่ไหมคะ ก็ต้อง there are 10 10 อะไรคะ เขาถามถึงจำนวนของ ปากกาใช่ไหมคะ ก็ต้องเอาคำว่าปากกามาต่อท้ายก็คือ pens แล้วก็เติม s ด้วยนะคะ สิ่งของอันไหนที่ มีมากกว่า 1 นะคะ ต้องเติม s แล้วก็ใส่จุดนะคะ เป็นการสิ้นสุดนะคะ ประโยคนะ โอเค เราจะมาทวนคำถามอีกครั้งหนึ่งนะคะ คำถามก็จะออกเสียงว่า How many pens are there? มีปากกากี่ด้ามนะคะ เวลาตอบ There are 10 pens. มีนะคะคำว่า there are หมายถึงมี มีปากกา 10 ด้ามนะคะ อันนี้คือวิธีการถามและตอบ เวลาที่เป็นคำถามนะคะ จะเป็น are there แต่เวลาตอบจะเป็น there are สลับกันนะคะ ทีนี้สิ่งที่ นักเรียนจะต้องเปลี่ยนในข้อที่2นะคะ สมมุตินักเรียนทำข้อที่2ต่อใช่ไหมนักเรียนก็เขียนหมายเลข2แล้วก็ทุกข้อนะคะ จะต้องขึ้นต้นคำถามด้วยคำว่า how many จากนั้นนะคะคำที่ตามหลังมาต้องเป็นสิ่งของที่อยู่ในภาพในข้อที่2ก็คือ ดินสอนะคะ นักเรียนก็ต้องเขียนคำว่าดินสออยู่ในช่องที่คุณครูทำเป็นจุดๆตรงนี้ไว้นะคะ แล้วก็เติม s ด้วย และสุดท้ายก็ต้องเป็นคำว่า are there นะคะ อันนี้คือคำถามทุกข้อต้องเขียนแบบนี้นะคะ แต่จุดที่นักเรียนจะต้องเปลี่ยนคือจุดที่คุณครูขีดเส้นใต้เอาไว้นะคะ ขึ้นอยู่กับสิ่งของในแต่ละข้อว่ามันคืออะไร แล้วเวลาตอบนะคะ ก็จะต้องขึ้นต้นถ้าสิ่งนั้นนะคะ มีหลายอันจะต้องขึ้นต้นด้วยคำว่า there are แล้วก็ตามด้วยตัวเลขนะคะ จากนั้นคำสุดท้ายนะคะ ก็จะต้องเป็นสิ่งของซึ่งถ้าในคำถามนะคะ ตรงนี้นักเรียนใช้คำว่าอะไร ก็ตรงนี้ก็จะต้องเป็นคำนั้นด้วยนะคะคำเดียวกัน เหมือนตัวอย่างข้อที่1เลยค่ะ ตรงนี้เป็นคำว่า pens เวลาที่ตอบตรงนี้ก็ต้องเป็นคำว่า pens เหมือนกันนะคะ แต่อีกกรณีหนึ่งถ้าสมมุติว่าสิ่งของในภาพนะคะ มันมีแค่อันเดียวนะคะ เราจะไม่ใช้คำว่า there are เราจะใช้คำว่า there is นะคะ ถ้ามีอันเดียวนะคะ แล้วก็ตามด้วยจำนวนตัวเลข แล้วก็ตามด้วย สิ่งของคำศัพท์ที่เป็นสิ่งของนะคะ แตกต่างกัน สิ่งที่แตกต่างกันก็คือแค่คำว่า are กับคำว่า is นะคะ เดี๋ยวคุณครูเขียนให้ว่าถ้ามีหลายสิ่งนะคะ ถ้ามีมากกว่าหนึ่ง จะต้องขึ้นต้นด้วยคำว่า there are นะคะ ถ้ามีมากกว่าหนึ่ง แต่ถ้าเกิดมีหนึ่งอัน มีอันเดียวนะคะ จะต้องใช้คำว่า there is แบบนี้นะคะ โอเค เพราะฉะนั้นนักเรียนจะต้องทำลงในสมุดของตัวเองนะคะ ทั้งหมด 6 ข้อ เขียนตั้งแต่ข้อที่ 1 ตามตัวอย่างที่คุณครูทำให้เลยนะคะ แล้วก็ข้อ 2 3 4 5 6 นักเรียนทำเอง แล้วหลังจากนั้นนะคะ นักเรียนจะต้องฝึกอ่าน แล้วก็อัดคลิปส่งคุณครูด้วยนะคะ ไม่ยากนะคะ เพราะว่าทุกข้อคำถามนะคะ ขึ้นต้นเหมือนกันนะคะ แตกต่างกันแค่คำศัพท์ แล้วก็แตกต่างกันแค่ตัวเลขแค่นั้นเองนะคุณครูขออย่างน้อยนะคะ คนไหนที่อาจจะอ่านภาษาอังกฤษยังไม่เก่ง พูดไม่เก่ง คุณครูขอ 3 ข้อนะคะ แต่ถ้าเกิดคนไหนที่สามารถอ่านได้ทั้ง 6 ข้อนะคะ ก็ส่งมาอัดคลิปมาทั้ง 6 ข้อเลยนะคะ และต่อไปนะคะ ให้นักเรียนเปิดหนังสือไปที่หน้าที่ 15 นะคะ นักเรียนจะตรงนี้จะไม่มีหมายเลขข้อนะ แต่ว่าให้นักเรียนสังเกตที่รูปภาพนะคะ จะมองเห็นรูปภาพเป็นแบบนี้นะตรงนี้ก็ไม่ยากนะคะ เขาให้นักเรียนนับสิ่งของว่าสิ่งของในภาพนะคะ มีอะไรและมีจำนวนเท่าไหร่ ซึ่งนักเรียนจะต้องรู้คำศัพท์ก่อนนะคะว่า อย่างเช่นคำนี้นะคะ pencils หมายถึงสิ่งของอะไร เมื่อนักเรียนรู้ความหมายแล้ว นักเรียนก็ไปนับนะคะจำนวนของสิ่งของ เมื่อรู้คำตอบนักเรียนก็มาเขียนตัวเลขลงในช่องสี่เหลี่ยมเลยนะคะ ทีนี้เวลานับ ถ้านักเรียนกลัวจะหลงจะลืมว่านับซ้ำนับไปแล้วหรือยังนะคะ นักเรียนก็สามารถที่จะเขียนหมายเลขลงไปได้นะคะ อย่างเช่นคำว่า pencils ตรงนี้หมายถึงดินสอ นักเรียนเห็นดินสออันนี้นะคะ นักเรียนก็เขียนหมายเลข1นะคะ แล้วก็พอเห็นดินสอชิ้นต่อไป ตรงนี้ก็เขียนหมายเลข2แล้วก็ชิ้นต่อไปก็เขียนหมายเลข3แบบนี้เราจะรู้ว่าเรานับแล้วนะคะ อันนี้คือวิธีการนับนะคะ ส่วนคำศัพท์คำอื่นๆ นักเรียนก็ไปเปิดดูย้อนหลังนะคะ เป็นคำศัพท์เกี่ยวกับอุปกรณ์ในห้องเรียนที่เราเคยเรียนมาแล้วนั่นเองนะคะ ข้อนี้ก็ไม่ยาก ต่อไปให้นักเรียนเปิดแบบฝึกนะคะ ให้นักเรียนเปิดแบบฝึกไปที่หน้าที่ 12 ข้อที่ 11 นะคะ ก็จะมีรูปภาพแบบนี้นะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นคำถามนะคะ ที่คุณครูเพิ่งจะสอนไปเมื่อสักครู่นี้เองนะคะคำถามเห็นไหมขึ้นต้นด้วยคำว่าอะไรคะ How many ใช่ไหมคะ ถามเกี่ยวกับจำนวนของอะไรคะ นักเรียนก็ต้องมาดูคำศัพท์ที่ตามมาค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเรารู้แค่คำศัพท์ที่ตามหลังคำว่า how many เราก็จะรู้แล้วว่าคำถามในข้อนี้เขาถามถึงจำนวนของสิ่งของอะไร เราจะได้นับและตอบได้ถูกต้อง อย่างเช่นในข้อที่ 1 นะคะ เขาทำให้ดูเป็นตัวอย่างแล้ว คำถามถามว่า How many crayons are there? How many crayons are there? มีสีเทียนนะคะ crayons หมายถึงสีเทียน มีสีเทียนจำนวนเท่าไหร่ แล้วก็ตรงนี้เขานับมาเรียบร้อยแล้วนะคะ มี 20 20 คือเท่าไหร่คะ 20 นะคะ เวลาตอบเราก็ขึ้นต้นด้วยคำว่า there are แล้วก็ตามด้วย 20 นะคะ เป็นตัวหนังสือก็คือ 20 แล้วก็ตามด้วยคำว่า crayons ใช่ไหมคะ ถ้าในโจทย์เขามีคำว่า crayons นะคะ เวลาที่เราตอบ ตรงนี้คำสุดท้ายก็เป็นคำว่า crayons เหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นอันที่คุณครูให้ทำลงในสมุด ถ้านักเรียนไม่แน่ใจนักเรียนก็มาดูในหน้านี้ได้นะคะ ลักษณะการตอบเหมือนกันเลยค่ะ เพียงแต่ว่าสิ่งของมันจะไม่เท่ากันแค่นั้นเองนะคะ ต่อไปค่ะข้อที่ 2 อันนี้คุณครูไม่แปลให้นะ แต่คุณครูจะอ่านให้ฟังเฉยๆนะคะ How many pairs of scissors are there? มีจำนวนของจุดๆๆจำนวนเท่าไหร่นะคะ คุณครูขีดเส้นใต้ให้นะคะคำที่นักเรียนจะต้องหานะ แล้วก็ตรงที่เป็นช่องว่างตรงนี้นะคะ นักเรียนก็ใส่คำศัพท์ที่เป็นตัวเลขนะคะ ว่าตัวเองนับได้เท่าไหร่นะ ต่อไปข้อที่ 3 ค่ะ How many school bags are there? How many school bags are there? มีจุดๆๆจำนวนเท่าไหร่ School bags คืออะไรคะถ้าจำไม่ได้ก็หาคำศัพท์นะคะ ไปเปิดดูคำศัพท์ย้อนหลังได้ ต่อไปข้อที่ 4 ค่ะ How many cupboards are there? How many cupboards are there? มีจุดๆๆจำนวนเท่าไหร่ อันนี้คือคำที่นักเรียนต้องไปหานะคะ แล้วก็ข้อที่ 5 ค่ะ How many pencil cases are there? How many pencil cases are there? มีจุดๆๆจำนวนเท่าไหร่ โอเค อันนี้คุณครูช่วยบอกใบ้ให้แค่นี้นะ ที่เหลือนักเรียนทำเองนะคะ ไปดูงานกันเลยค่ะว่านักเรียนสัปดาห์นี้นักเรียนจะต้องส่งงานคุณครูอะไรบ้าง